โชคดีมากครับเพื่อนๆมาจากอยุธยาเลยนะครับเนี่ย
โอ้มาไกลมาเที่ยวเหรอคะ
เรามาตามหาร้านขนมครกแล้วเนี่ย
มาเที่ยวมาตามหาร้านขนมครกนี่แหละครับ
มาเที่ยวเนาะ แหม มาเที่ยวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับมาเที่ยว วันศุกร์
อ๋อวันศุกร์พรุ่งนี้หยุดเหรอ
ใช่ครับหยุดหยุด
ก็เลยออกเที่ยวเลยอ่าเรียบร้อย
เสาร์ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อะไรบอกต่อนะครับก็พามากินขนมครกอร่อยๆไกลมากนะเพื่อนๆตอนนี้อยู่สมุทรสาครตลาดป้าคีนะครับมา
บ้านขนมครก
วันนี้มาเจอร้านขนมครก โอ้ยมันไม่เห็นนะอันนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
บ้านขนมครก
บ้านขนมครกนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพี่เขาถ่ายเนาะถือโอกาสมาอุดหนุนด้วย <laughs> อันนี้ชื่อพี่อะไรนะครับ
พี่ต่อยค่ะ
พี่ต่อยนะครับพี่ต่อยขนมครกสูตรพี่ต่อยเป็นสูตรอะไรเอ่ย
ก็เป็นเป็นสูตรชาววังนะ
เป็นชาววังเนาะอืมโอเคมีหน้าอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช่ ก็จะมีมีเผือกมีเผือกมีข้าวโพดมีฟักทอง แล้วก็มีผักอะไรข้าวโพด
อ่า
อันนี้ยังไม่ได้โรย
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นโรยผักต้นหอม
ครับ งั้นเราเอาไงดี
เอาข้าวโพดเลย
เอารวมได้นะ
เอาข้าวโพดขายยังไงคะ
กล่องยี่ห้าจ้ะ
สองยี่สิบห้า
เอาข้าวโพดอันนึงแล้วก็รวมด้วย
จ้ะ ได้
อันนึง ดู
อันนี้ก็จะเป็นรวมเดี๋ยวใส่อันนี้ให้ก่อนนะ
มีเผือกอะไรบ้างนะคะ
มีเผือก มีข้าวโพด
ข้าวโพด
เผือกข้าวโพด
ต้นหอม
ต้นหอม
แล้วก็ฟักทองใช่ไหม
ฟักทอง
อ่าเอารวมกล่องนึงไปเลยแล้วก็
อันนี้รวม
แล้วก็เอาข้าวโพดอย่างเดียวกล่องนึง
ได้
โอ้นี่กี่เตาเนี่ย หกเตา
เตาเตาทำทุกเตา
โอ้ทำคนเดียวใช่ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูแล้วจังหวะยกดูดิร่อนมาก
เอ๊ะทำไม เก่งแท้ ตั้งหกเตาเอาอยู่ได้ไงเนี่ย
แป้งร่อนดีมากเลย
เออ เออ
เตาคนเดียว
เก่งมากๆเลยครับ
พี่เขาชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไรนะคะ
พี่ต่อยค่ะ
พี่ต่อยพี่ต่อย
พี่ต่อยพี่ต่อยขายมานานหรือยังคะ
สิบสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ตรงนี้เหรอคะ
อืม
ใช่ใช่
ก็คืออยู่ตรงนี้มาตั้งแต่แรกเริ่มเริ่มเลย
ก็ อันนี้อันนี้เขาเพิ่งย้ายมา เมื่อก่อนจะเป็นตลาดเล็กๆอยู่ตรงโน้น
อ๋อ อ๋อแต่
อันนี้เพิ่งมีห้าหกปีใช่ไหมประมาณนี้
อันนี้น่าจะห้าหกปีได้
แต่ก็เป็นตลาดเดิมแต่เขาย้ายมานี่เฉยๆอ๋อเปลี่ยนที่
ใช่ใช่จ้ะใช่จ้ะ
อ๋อแล้วก็ย้ายมูฟตามตลาดมา
ใช่ ใช่
โชคดีมากครับเพื่อนๆมาจากอยุธยาเลยนะครับเนี่ย
โอ้มาไกล
เรามาตามหาร้าน
มาเที่ยวเหรอคะ
มาเที่ยว
ขนมครกแล้วเนี่ย
มาเที่ยวเนาะ
มาตามหาร้านขนมครกนี่แหละครับ
แหม
เชื่อไหมผมไปโคราชมาด้วยนะ
อ๋อ
คือเราทำเพจค่ะเป็นเพจชื่อ
อ่า
อ๋อ
อร่อยบอกต่อแล้วก็จะตามหาตามถ่ายคลิปเกี่ยวกับขนมครกหอยครกอะไรพวกนี้ค่ะตรงไหนเขาบอกว่าอร่อยเราก็จะตามไป
อ๋อ อ๋อ
แล้วให้เราไปดูต ลาดนี้เผื่อมีร้านขนมครกเขาก็แนะนำมาพอดีเลย
อ่า
เขาบอกเจ้านี้ประจำเก่าแก่เรามาดูแล้วก็เออมาโชคดีจังเลยอย่างเงี้ย
เดินมาใจแป้วเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนมีแต่ตลาดสดอะไรเงี้ยก็
ใช่
จะมีขายหรือเปล่า
มีมี
<laughs> โชคดีมากๆครับ
เรามีร้านเดียวเลยใช่ไหมคะในตลาดเนี่ย
ใช่ใช่อ่า
ร้านเดียวนะเพื่อนๆ อ๋อของพี่ต่อยนี่ไม่ไม่ได้หยอด ไม่ได้ใส่หน้าไปเลยใช่ไหมครับ
ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันให้มันขึ้นก่อนเดี๋ยวพี่จะหยอด
เพราะ อ่าโอเค
มันถ้ามันขึ้นแล้วมันก็จะสวยอย่างเงี้ย
อืม
สวยมากเลย
นี่เป็นเทคนิคนะครับเพื่อนๆอ่าถ้า
<laughs>
เทคนิคดีๆจากพี่ต่อย
แวะได้นะ
ครับ
นี่
เอฟ ซี ที่อยู่แถวๆนี้นะมาแวะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะชิมให้ดู
ร้านนี้ก็อร่อยนะ
อันนี้อะไรครับ
น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้
ใช่
อืม อ่ะเราต้องไปลองดูเราไม่เชื่อ เราต้องไปลองเนาะ
ใช่
กี่บาทนะครับ
ห้าสิบบาทนะ
ยี่สิบห้าบาทกล่องละยี่สิบห้าเนาะได้กี่คู่ครับ
ใช่ ได้เจ็ดคู่
ได้เจ็ดคู่โอ้ถือว่าถือว่าเยอะอยู่ อ่ะเฮ้ย
ขอบคุณนะคะ
อ่านี่ทุกคน
โอเค อ่ะเดี๋ยวให้แม่อ้อถือ
เอาพลุงพลังมาก
ลงพลังเยอะ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บบรรยากาศกันนะครับ
เยอะมากน้องวางได้
คนก็เดินอย่างนี้เรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็ห้าโมงส่วนมากก็จะยุ่งแบบช่วงห้าโมงนะ
อืม ครับ อืมครับ
ก็จะเป็นเผือก
พี่ต่อยขายมาสิบปีแล้วนะเพื่อน
วันหนึ่งขายประมาณกี่โลคะพี่แป้งอ่ะ เนี่ยสองหม้ออย่างเงี้ยสองถังเงี้ย
ๆอืม
กิโลอ่ะ ก็ สี่สี่โลได้นะ สี่โล มันแล้วแต่ หมดทุกวันไหม ก็ก็หมด
พี่ต่อยขายคนเดียวไปทำอย่างเงี้ยมาสิบปีใช่ไหมโอ้โห
ใช่ใช่ก็ ถ้าสมมติแฟนเลิกมาทันก็มาช่วยแต่ว่าถ้าช่วงเนี้ยแฟนยังไม่เลิกพี่ก็ทำคนเดียว
อืม อ่า ครับ ไม่กำลังสงสัยว่าทำได้ไงหกเตาคนเดียว
<laughs> ทำคนเดียว
<laughs> เพราะว่าปกติจะมีสองคนคนหนึ่งคนหนึ่งทำคนหนึ่งขายใช่ไหมครับอืมที่เห็น
ใช่ ใช่ใช่ ก็ทำไปเนี่ยแหละเรื่อยๆทีก็มี
เรื่อย
มาเที่ยวใช่ไหมเนี่ย
ๆใช่ครับมาเที่ยว วันศุกร์
ออกวันศุกร์พรุ่งนี้หยุดเหรอ
ใช่ครับอยู่หยุดหยุดเสาร์
อะไรออกเที่ยวเลยอ่าเรียบร้อย
โอ้ยอันนี้โอ้ยนี่สวยจังเลยอ่ะดูเนาะใช่ใช่เพราะว่ามันไม่จมเนาะ
สวยมาก ใช่คือถ้าถ้าต้นหอมก็คือถ้ามันเหลืองอ่ะค่อยโรยแล้วก็ปิดฝาแป๊บหนึ่งแล้วมันก็สุก
ครับ อืม เดี๋ยวสุดท้ายนี่เดี๋ยวรบกวนพี่ต่อยฝากฝากร้านหน่อยเนาะ
อ๋อ
ว่า
<laughs> ก็ก็ฝากร้านเอ่ออยู่แถวสมุทรสาครนะคะ ตลาดป้าคี
ตลาดป้าคีนะครับ
ใช่หน้าวัดบ้านไร่จ้า
พี่ต่อยเปิดกี่โมงเอ่ย
เปิดประมาณบ่ายบ่ายสอง
บ่ายสองถึงกี่โมงครับ
บ่ายสอง บ่ายสองโมงถึงประมาณทุ่ม
ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะโอเคเพื่อนๆก็
ก็เก็บจ้ะ
มาอุดหนุนก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ขนมชื่อว่าบ้านขนมครกของพี่ต่อยนะครับก็เปิดบ่ายสองถึงประมาณทุ่ม
อ่ะ ค่ะ บ่ายสองประมาณทุ่ม
ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับก็มาได้เรื่อยๆ ตลาดป้าคีนะครับอันนี้ตรงข้ามวัดอะไรนะครับ
ค่ะ ตรงข้างวัดบ้านไร่
วัดบ้านไร่นะอันนี้น่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คได้แล้วแบบตรงข้ามวัดบ้านไร่ได้เลย
อ่าใช่ ใช่
วัดบ้านไร่เจริญ
ใช่พิมพ์เข้าไป
อ่า
ชื่อวัดบ้านไร่
เกิลได้
โอเค โอเคงั้นไม่รบกวนพี่ต่อยมากแล้ว
จ้า
<laughs> ขอบคุณมากๆนะครับขอให้ขายดีขายดีครับสวัสดีครับ โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราค่อยไปชิมกันนะเพราะว่าวันนี้ซื้อของเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปชิมกันบนรถเนาะไป